มีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะครับคุณพ่อ
งูมันเฉามือคนแล้ว มันไม่ฉกหรอก จ๋าย
ค่ะ
เอากระทะตั้งเตา ส่วนนายมาโขลกพริกแกง เดี๋ยวฉันจะไปหยิบวิสกี้ เวลาผัดมันจะได้หอมๆ
ผมว่า คุณพ่อเนี่ย โขลกดีกว่าไหมครับเดี๋ยวผมไปเอาวิสกี้ให้ ผมโขลกก็ได้ครับ
ไป ไปสิ
ไปอยู่
อะไร
งูหาย
งูหาย